ให้มานี่แม่มันเทียงเลยไหม
ชั่งน้ำให้ได้สี่ลิตรนะคะ ต่อน้ำ ต่อ
น้ำมันอันนี้ห้องไหลเลย
เห็ดตาโล่หนึ่งกิโล
มันเป็นศูนย์แล้วเป็นศูนย์แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเห็ด เห็ดเห็ดนี้มิ่งครับเห็ดนี้เทลงได้เลยหนึ่งกิโลเนาะ
อ๋อล้างก่อนอีกรอบนึงก็ได้ ล้างล้างน้ำเปล่าอีกรอบนึง
หมายถึงว่าล้างนี้หรือว่า
ล้างตัวเห็ด
ต้องล้างเห็ดก่อนใช่ไหม
อันนี้ต้องนำเห็ดมาล้างก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงไปต้มทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน
เราจะจิ้มเอาใจกลางของเห็ดตาโล่ นะครับว่าใจกลางของมันอย่างที่อาจารย์เอกได้บอกว่าหนึ่งต้มน้ำน้อยเห็ดมากหรือ เห็ดบางลูกมันอาจจะลูกไม่เท่ากันใช่ไหมครับ ลูกไม่เท่ากันเราต้องเลือกเอาลูกที่ ใหญ่ที่สุดนะครับใหญ่ที่สุดถ้าลูกใหญ่ที่สุดอุณหภูมิได้แสดงว่าลูกเล็กเนี้ยอุณหภูมิต้องต้องได้นะครับโอเคงั้นเราจะจิ้ม เห็ดที่ใหญ่ที่สุดนะครับถ้ามีทั้งขาเห็ดและก็ดอกเห็ดเราต้องจิ้มดอกเห็ดหรือขาเห็ดครับ ดอกเห็ดนะครับเราต้องจิ้มดอกเห็ดที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกันจิ้มลงไปแล้วก็ อุณหภูมิเนี่ยมันจะยังวิ่งวิ่งอยู่เราจะต้องรอให้มันนิ่ง นะครับเราถึงจะรู้ว่าอุณหภูมิตรงนั้นคือเท่าไหร่ โอเคนะครับอันนี้ควรต้องมี ร้อยกว่าบาทนะครับร้อยกว่าบาท
สิ่งสิ่งที่เราต้องวัดตอนนี้ได้เทอร์โมมิเตอร์และความร้อนและอีกตัวนึงที่เราเหลือคืออะไรคะ เราหยิบมาหรือเปล่า
ค่า pH
เอาเบิดแล้วว่าจะเอาหลายอย่างเดี๋ยว
ลิตมัสลิต
แล้วมาอีกคันมันนี่
เดี๋ยวเราจะดู
โอ้ย
เครื่องวัด
ว่าได้หลายเราก็มาตอนนี้
เครื่องดีที่สุดแต่ถ้าเป็นกระดาษลิสมัสเนี่ย มันบอกเป็นแถบแถบแถบซึ่งเราอาจจะดูได้ไม่ค่อยละเอียดผมแนะนำให้เป็นตัวเครื่องวัดเลยไหนๆจะซื้อก็ก็ซื้อซึ่งมันไม่แพงนะครับ
ก็เอาได้แต่สั่ง ไม่เอาเนี่ยวัดเครื่องวัดนี้ คนละตัวกัน
อันนี้ต้องรอให้น้ำเดือดประมาณ
ต้องรอให้น้ำเดือดเสร็จแล้วเราค่อยเทเห็ดลงไปครับแล้วค่อยจับเวลา
เป็นเป็นกระเป๋าเลยด้วยค่ะปิดกระเป๋าแล้วถือมาได้เลย
ได้ไหม
หมอแรกเป็นหมอ ตะโลก หมอสองเป็นหมอนอโดด
นี่ตาโล่ทั้งคู่ กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองค่ะ
อินบางต้นนู้นเป็นแร่นะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องวัด pH นะครับ
โดนน้ำ
ก็ก็ตัวตัวมันเนี่ยจะมีเท่านี้ส่วนอันนี้คือกล่อง อันนี้คือถ่านที่เราจะใช้นะครับ ก็นะครับ
ต้มน้ำเดือด
ตัวเครื่องวัด pH เนี่ยนะครับมันจะมีตัวเลขบอก แล้วก็มีตัวหัวเอาไว้จุ่ม นะครับหัวเอาไว้ วิธีการก็คือว่าเราจะเอาเอาเห็ดตาโล่มาแล้วใส่ถ้วยแบบเนี้ยเล็กๆแล้วบี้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 ให้ตัวเห็ดเนี่ยมัน ละเอียด ออกละเอียดนิดหน่อยเสร็จแล้วเราก็ จุ่มตัวเครื่องวัด pH ให้ ให้หัวมัน จมอยู่ในน้ำนะครับ ตัวสีเขียวเนี่ยให้จมอยู่ แค่นั้นนะครับแล้วรอให้ค่ามันนิ่งแล้วเราค่อยอ่านค่ามัน โอเคนะครับ
หนูขออธิบายเพิ่มนิดนึงค่ะ
ไหมคะ
ไอตัวตัวโขบเนี้ยมันจะมีมันจะมีสารที่มันแช่หัวโขบไว้อยู่ ก่อนใช้งานอ่ะใช้น้ำกลั่นอ่ะล้างหัวโขบก่อน อันนี้เปิดเขาออกมาก่อนถ้าต้องหาซ้ำที่ล้างอีกอันนึงเนี่ย มาล้างน้ำออกนะค่ะ อาจจะภาษากลางหนูจะอาจภาษาแบบท้องถิ่นด้วยค่ะ
ท้องถิ่นอะไรคะ
นั่นนะ ขนาดเดียวค่ะ อันนี้คือมันมีมันมีสารที่แบบแช่แช่หัวโขบเขารักษาแบบไปปรับสมดุล pH ได้แล้ว เราต้องล้างเขาก่อน ก่อนที่จะใส่งานนะค่ะล้างมันเช็ดปึ้ง ทิชชู่นุ้ยใส่นอ เช็ดค่ะ อันนี้พยายามแบบอย่าเวลาวัดอย่าให้มันตั้งตรงอย่าเอียงอย่านอนจริงๆนะคะ ตัวอิเล็กโทรไลต์มันจะแลนกองกันเดี๋ยวมันสีบวัดค่าให้เฮาเสร็จแล้วอ่ะ
ให้ให้ตรงหรือให้เอียงครับ
ตรงค่ะอย่าเอียง
อ๋อ
เพราะว่าให้วัดค่าตรงที่นี่พอเขาจะไปจุ่มตัวอย่างเฮาเขาบีตัวอย่างหรือเขาเตรียมตัวอย่างเขาเสร็จแล้วเขาก็ไปจุ่มลงไปตัวอย่างเขาก็มาเบิ่งค่าอยู่ในนี้ ค่าที่มันเกิดขึ้นคือไอตัวไอที่มันเป็นตัวไอเอียงกับตัวเวลานาฬิกาใช่ค่ะมันจะกระพริบกระพริบกระพริบที่นี่มันจะหยุดถ้าหยุดก็คือเขาต้องอ่านค่า ถ้ามันกระพริบแสดงว่ามันพันนิ่งเขาจะจิ้มมันต่อไปจนกว่ามันจะนิ่งนี่ก็จะได้อ่านค่ามันได้ค่ะ พอเขาใส่งานจุ่มเสร็จแล้วได้ค่า pH เสร็จแล้วเขาก็เอามาแล้วก็ล้างน้ำอีกรอบนึงเกาล้างน้ำแล้วก็เช็ดแห้ง แต่ถ้าอยากไปจุ่มตัวไม้เขาก็ไปจิ้มอีกเลยค่ะประมาณนี้อันนี้วิธีใส่ของเขาค่ะเสร็จแล้วเขาก็จะเอาเสียบขึ้นเช็ดเช็ดน้ำให้มันแห้งก่อนเสร็จแล้วก็เสียบขึ้นตัวโขบมัน เสียบลงไปเสร็จแล้วมันจะมีตัวหมุนด้วยค่ะแบบเป็นเขาเรียกอย่างก่อนซิ่วยางเนาะซิ่วยางว่าเห็นน้ำมันไหลออกนะคลายซิ่วมันจังน้อย เสียบไปลงไปแล้วก็หมุนล็อกมันนิดนึง มันก็จะแซงหัวโขกไปรักษาสมดุลที่เฮดไว้ค่ะประมาณนี้อันนี้วิธีใส่ของตัวนี้วิธีใส่เทอร์โมมิเตอร์ค่ะบัตรนี้ เทอร์โมมิเตอร์
เดี๋ยวเราเอา
อ่ะ thermo มันมีหลายแบบ หนึ่งสองสามอีกตัวนึงมันจะเป็นแบบดิจิตอลเลยที่มันเป็นสายโขบยาวๆหรือเป็นหัวจิ้มอันต้องใส่บริถือออกมามันจะส้มไข่ไข่ตัวเนี้ยค่ะเหมือนกันเลย ตัวนี้ก็คือเปิดมันจะมีสวิตช์ on off แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นองศาฟาเรนไฮต์องศาเซลเซียสถ้ามาฟาเรนไฮต์เขาก็กดฟาเรนไฮต์อีกรอบนึงมาเซลเซียสเขาก็กดเห็นเป็นเซลเซียสส่วนมาบ้านเท่ากับองศาเซลเซียสเนาะ กด on off ขึ้นมาปึ๊บมันก็จะเป็นตัวเลขปัจจุบันแต่ถ้าอยากวัดค่าอุณหภูมิน้ำเขาก็เสียบไปในน้ำค่ะ ไปสักแป๊บนึงอุณหภูมิมันจะนิ่งเราจะอ่านค่าถ้าอยากเสียบตัวอย่างเราก็เสียบเข้าไปในตัวอย่างเอาเสียบไปจนถึงใจกลางตัวอย่างเขาต้องการวัดค่า อันนี้กับเครื่องวัดคือกัน ตัวนี้บ่มีสวิตช์ on off ตัวนี้มันเป็นแบบไฮโซนิดนึงค่ะง่างเขาแล้วง่างออก เออปิดเขาแล้วเข้ากับดับพอเขาจะใส่ง่างเขากับง่างมันขึ้นมานิดนึงค่ะแต่จะขึ้นมาให้ แค่นี้ค่ะ ตัวนี้แต่มันจะสั่นกว่าตัวนี้ มักห่อนกับจุ่มสั่นมักบ่ห่อนกับจุ่มอันยาวค่ะแค่นั้นเลือกไปเลยค่ะ
ทีนี้เรา
ตัวนี้ก็คือกัน
สาธิตวิธีการวัด pH ของเห็ดเริ่มต้น อันนี้คือเห็ดที่เฮายังบ่ได้เฮ็ดอย่างนั้นเนาะครับเฮาอยากรู้ว่า
มาด้วยค่ะ
จำตารางได้เนาะครับที่น้องเขาบอกว่าเห็ดเริ่มต้นเห็ด pH เริ่มต้นคือเท่าไหร่ก็คือเห็ดตัวนี้นะครับ เขาก็เลือกเอาเห็ดเข้ามานะครับ แล้วก็
จะต้องเอาเอาไปชั่งก่อนนะ
หมายถึงว่าเห็ด
ใช่ คือว่าเราต้องสั่งอันเห็ดก่อนแล้วเราจังเติมน้ำลงซ้ำอันตัวเห็ดนะคะ
น้ำหนัก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเรากับบีบีให้มันแตกๆแล้วจังเอาโผกเครื่องวัด pH ลงไปวัด
ลองดูนะ
แต่ละพี่พี่ป้อนพี่ป้อน
ข้าวต้มก่อน อันนี้อันนี้เขาเขาวัดเริ่มต้นก่อนครับ
วัดก่อนทำ
แต่ว่าเห็ดที่เฮาได้มามื้อนี้คือเห็ดที่ผ่านการต้มมาแล้ว
อีกถุง
ค่ะมันก็อาจจะ
ได้อีกถุงหนึ่งก็สด
สดค่ะ
เออถุงหนึ่งสด
ค่ะ
ถุงหนึ่งสดถุงหนึ่งต้มเหรอ
ค่ะ
กลุ่มใดเนาะ
อ่าถ้าถ้าเฮาถ้าเฮาถ้าเฮาแบบบ่บ่ใส่น้ำใช่ไหมครับ
กลุ่มหนึ่งสด กลุ่มสองต้มอ่าอันนี้เห็ดสด อันนี้เห็ดสด
วัดเลยมันเป็นยังไง
อันนี้สด
เครื่องมันมันจะพอสามารถ
อันนี้เห็ดสด
ดีนะเป็นของแข็งๆได้
ตัวนี้จะเป็นเห็ดที่
แต่ว่าเราต้องสร้างน้ำหนัก
แต่แต่ว่ามันจะมีบางเครื่องที่สามารถจิ้มเข้าไปแล้วก็วัดได้
แต่ว่าสาเหตุที่
สำหรับวัดของแข็ง
ครับสาเหตุที่เฮาสิสร้างน้ำหนักเหรอครับ
ค่ะเพื่อที่เขาจะเติมน้ำให้มันซ้ำกันกับตัวเห็ด
อ๋อ
เห็ดหนึ่งเข่าน้ำหนึ่งเข่าผสมกัน
ซ้ำกัน
แม่นแล้วก็วัดที่
เข้ากัน อ๋อครับครับ
แต่ว่า ตัวตัวเนี่ยมันจะดูดซึมที่เอสตาแล้วก็ความหอมที่เขาสั่งมันดอกเนกาเนาะ
แล้วเราเอาเครื่องคนแรกไปวัดที่เอ็ดหรอ
ยังค่ะ
คนในเย็นอย่างคือกัน
ให้เราตัดแบ่งมา
อันนี้กลุ่มที่สองเนาะ
สักลูกหนึ่งก็ได้จ้ะแบ่งมาลูกหนึ่ง
เอสค่ะ
เอาลูกใหญ่ ๆ ก็ได้
ดอกใหญ่ก็ดอกหน่อยก็ได้ค่ะ
กลุ่มหนึ่งคนนี้กลุ่มสอง
กลุ่มหนึ่งเดือดแล้วเด้อค่ะกลุ่มหนึ่งเดือดแล้ว
บีใส่น้ำ
บีบีกลุ่มหนึ่งเดือดแล้ว ในชีตบอกว่าให้ตักน้ำออกมา แล้วเอามาใส่โกรดเราแม่ค่ะ
อันนี้เราจะวัดค่า pH ของดอกสดนะคะ ก็ต้อง
น้ำหนัก
มีการผสมน้ำด้วย
น้ำหนักเห็ดกับน้ำหนักน้ำพอกันเราต้องสร้างน้ำหนักเห็ด
ต้องชั่งเห็ด
น้ำ
ใส่น้ำให้เข้า
สร้างนี่เป็นครับ
เห็ด
ไม่ได้ถือค่ะ มันมากับเห็ดค่ะ
ใหญ่เนี่ย
แต่เอาน้
อ๋อจะนั่นนึกว่าจะบี้เฮ็ดเนี่ย มันเราอาจจะ บี้ห่ออะไรบี้ก็ได้ จิ้มจิ้มเขา
น้ำเปล่าธรรมดา
ใช่ครับก็เฮ็ดให้มันละเอียดนะครับประมาณนี้
จะเรียนออกด้วยเหรอคะ ตับไปตับมาแบบ
อ๋อถ้าดอกสดเราใช้น้ำน้ำน้ำธรรมดาใช่ไหมไม่ต้องน้ำเดือด แต่อันนี้อันนี้เขาจะใช้น้ำเดือดแล้วเหรอ
ผสมกรดค่ะ
อ๋อผสมกรดอ๋อไอซี
น้ำเดือดผสมกรด
ใช้เวลาลวกห้านาที
ผสมก่อนแล้วค่อยเทลงหม้อ
อันนี้เป็นกรดมะนาว
โอเค เดี๋ยวมาทางนี้นะครับ ถ้าเราจะวัดความเป็นกรดด่างของตรงนี้นะครับ
ถ้าเฮาอยากรู้ว่าน้ำที่เฮาต้มอะเดือดซ้ำใดเฮาเทอร์โมมิเตอร์จิ้มน้ำก็ได้ค่ะ มันจะประมาณเก้าสิบเก้าจุดแปด เก้าสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อยู่ประมาณร้อยองศา
ทิชชู่ให้หน่อย
ล้างใส่นี้อ่าโอเค
เสร็จแล้วทำความสะอาดหัว
เช็ด
เครื่องวัดเทอร์โมมิเตอร์นะคะ
เบาๆนะครับ
ค่า pH
ค่ะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจุ่มลงตรงๆนะอย่างที่น้องบอก ถ้ามันถ้ามันไม่ไม่จุ่มไม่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 ท่วมเราก็เอียงได้ครับแบบนี้ครับ
ตัวตัวเล็กๆนั่นตัวละร้อยกว่าบาทและตัวนี้ตัวเท่าไหร่
อันนี้หลายหลายอยู่
เกินนะ
หลายไม่ไม่หมื่นครับ ใช่ประมาณประมาณสามสี่ร้อยบาทได้อ่าเราจะเห็นค่าของมันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้ครับเครื่องวัดน้ำก็ได้
กระเป๋าก็น่าจะเกิน
ที่เฮ็ดที่กัน
ครับ
โอ้ไปวัดน้ำที่เฮ็ดใดที่สนาม
เครื่องวัดน้ำพี่เฮ็ดก็ได้ครับคันไผเฮ็ดน้ำนะโรงน้ำ อาร์ โอ อ่ะครับ
ต้องรอให้มันหยุดไหมคะ
ต้องรอให้มันหยุด
บ่อปลา
น่าจะตกดีใช่ไหมครับ ผมจะซื้อให้นะเก็บไว้ในช่วงนี้ครับ
อุ้ยยัง ร้อยหลา
อันนี้ต้องทำแบบตรงๆนะคะ
ตรงไหมคะตรงอยู่
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วไอเนี้ยมันต้องใช้เวลาครับต้องรอรอจนกว่ามันจะนิ่ง
รอให้มันนิ่งก่อนนะ
ใช่ครับเนี่ยตอนนี้มันเริ่มนิ่งแล้ว
ห้า เจ็ดเจ็ด
น่าจะได้แล้วห้าจุด
ยังไปต่อ
ยังลงอยู่
ก็ใกล้เคียงแล้ว อาจจะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า ห้าจุดเจ็ดหก ประมาณนี้
อืม
ครับ
สี่ ลงอยู่
โอเค ประมาณนี้ ห้าจุดเจ็ดสี่
โอเค
เราก็เมื่อกี้ก็คือวิธีการเหมือนกันเลยครับ เราปรับกรด อันนี้คือเห็ดที่เรายังไม่ปรับกรดถูกไหมครับ แสดงว่าถ้าเราปรับกรดแล้วเราต้องต่ำกว่าเท่าไหร่ครับ
สี่
สี่จุดหก เราก็จะใส่กรดมะนาวให้ให้เห็ดทั้งหมดนั่นน่ะ
มันอยู่ต่ำ
ต่ำกว่า สี่จุดหก แค่นี้เองวิธีการ
อืม
ห้าจุดเจ็ดเจ็ดเลย
ด้านหัวกันครับ
ตอนสั่ง
อันนี้ก็เอา
ทีนี้
น้ำเดือดแล้วก็เห็ดลง
น้อง พอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บเราใส่เห็ดปุ๊บเราก็จะจับเวลาถูกไหมครับ
เวลาที่เราจะวัด พี เอช
ไม่เห็ดสูงค่าเริ่มต้นแต่พอเวลาเราต้ม
เสร็จแล้วเตรียมช้อนนะคะ
เราต้อง
ช้อนหรือทัพพีก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะบีบีให้มันเข้ากัน
อันนี้เราใส่น้ำอะไรคะ
น้ำกลั่นค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำกลั่นบริสุทธิ์นะคะ แต่ถ้าพื้นบ้านเราใช้น้ำเปล่าได้
อืม
แต่นี้ก็คือมันจะไม่มีพวกอ่าโลหะหนักเนาะ พวกอะไรนะแร่ธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกน้ำกลั่นนะคะ
แต่ถ้าเราธรรมดาเราก็ใช้น้ำฝนหรือน้ำอะไรที่เราทำให้สะอาดสะอาด
น้ำสะอาดเลยค่ะ
น้ำกลั่นเติมแบตเตอรี่ได้ไหม
ไม่ได้ไหม
น้ำกลั่นที่ใช้เติมแบตเตอรี่ที่เขาขายอยู่ในท้องตลาด
อ่าน่าจะได้
ได้
เสร็จแล้วเราก็บี้ๆให้มันเข้ากัน
นี้เราจะมาทำตรวจค่า พี เอช นะคะ
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะกลับไปดู
กลุ่มสองเห็ดไปแล้วใช่ไหมครับ
เยอะกลุ่มสองกลุ่มสองนี่จะเป็นดอกเห็ดที่ที่ต้มแล้ว
ค่ะงั้นค่าที่เราไปวัด พี เอช มันก็จะต่างกัน
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
เอาไปฝั่งนู้นเลยก็ได้ครับ
ขอใช้ฝั่งนี้ขยับเข้าไปข้างในอันนี้กลุ่มสองค่า พี เอช ของดอกเห็ดที่ผ่านการต้มมาก่อนแล้วก็จะไม่เหมือนกับดอกสด
ไม่ได้
เวลาที่เราวัดนะคะ เราไม่ต้องกด เราไม่ต้องกดลงไปให้มันสุกเนาะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณแถบสีเขียวเนาะ
มันเป็นกลาง นิ่ง
อ่านี่เลย
นี้ได้เท่าไหร่คะ
สองจุดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ด
แสดงว่ามีความเป็นกรดเพราะว่าถ้าค่าน้อยก็จะมีความเป็นกรดมาก
เพราะว่าก็เป็นเห็ดที่ต้มแล้วค่ะ วัดได้เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้วัดได้ แปดสิบเก้า องศา
อ๋อแปดสิบเก้าองศา
ก็เท่ากับพัชไรเนาะ
อันนี้ต้มต้มห้านาทีนะคะแล้วเราก็จะวัดอุณหภูมิ
อ่า อันนี้จะเป็นการลวก การลวกเพื่อไม่ให้สีเปลี่ยน
ค่ะ
คือว่าเห็ดถ้าเกิดว่าเราไม่ลวกใส่กรดสีมันจะเป็นสีเข้มๆสีเหลืองๆค่ะ
ค่ะใช่
เขาก็เลยมีเป็นการลวกแล้วก็ปรับกรดให้ด้วย เพื่อที่มันจะได้อยู่ได้นานไม่เสื่อมเสีย
เราเราแพ็คใส่กี่กรัมครับ
เก้าสิบเอ็ด องศา ก็ถือว่าความร้อนแทรกไปตรงจุดตรงกลางมันอยู่
ค่ะ
คือว่าทั้งขั้นตอนการลวกแล้วก็การต้มทั้งถุง เราจะต้องใส่น้ำให้มันเหมาะกับตัวเห็ด
ค่ะ
อย่าใส่เห็ดเยอะ
เนี่ยมันต้องลอย
แล้วเอาชามมามาตักนะคะชาม
เราต้องเติมอะไรครับ เติมกรดไปเพิ่ม ลงไหมครับไม่ลง
เอาออกได้แล้วนะคะ
เอามานอกน้ำก่อน
จะเข้าสู่กระบวนการแพ็คค่ะ พอเราลวกเสร็จเมื่อกี้ที่ผ่านมาอุณหภูมิ เก้าสิบเอ็ด องศานะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาแพ็คตอนขณะที่ยังร้อนๆนะคะ มีการฉีดแอลกอฮอล์ด้วยฆ่าเชื้อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะแอลกอฮอล์
ใช้เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อค่ะ
เพราะว่าถ้าใช้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะแบบให้ลดขม
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ อันนี้เป็นการครึ่งกิโลใช่ไหม
ก็มันหักไปแล้ว
จะใส่กี่เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบหรือเท่าไหร่ ถุงนี้ไม่น่าจะถึงครึ่งโลถึงไหม
ให้ใช้ประมาณสองร้อยครับ
อ๋อสองร้อยสองร้อยนะสองร้อยนะ
แพ้ยังครับ มันไม่ได้นิ่งเป๊ะหรอกครับ มันประมาณนี้นะครับ
เครื่องซีล ต้องมาเราว่าเปล่าเฮ็ดเอาไปแช่เย็นในตอนห่อน ต้องซีลแล้ว
เรา
เกินไปเยอะแหละ
ไม่ต้องไปส่งแล้ว
ขาดทุนนะครับขาดทุน
มันออกเย็น อ๋อซีล ซีลอะไรไม่ตกซีลอะไรไม่ตกซีลอะไรไม่ตก
เอาออกหลายอยู่ครับ
เพราะว่าเราใช้แค่สองร้อยกรัม สองร้อยกรัมไม่เยอะนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ใช้ตัวนี้ ใส่น้ำกันนะ ใส่ตัวนี้ก็ได้ครับใส่ตัวนี้ก็ได้ครับนี่ครับ โอ้ยเป๊ะ อ่าโอเคไม่เป็นไรเท่านี้โอเค
สองร้อยนิดๆ
ก็วางได้เลยครับ
อืม
จริงๆเราต้องหา ชาม หาชามเปล่าไม่เหมือนกับชามเปล่า โอเค มาวางตัวที่เราแพ็คแล้วนะครับ
เราก็มาวางตัวที่แพ็คแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็แพ็ค
ได้ถุงละสองร้อยกรัมประมาณเนาะ
ก็จะได้ประมาณห้าถุง
เออน่าจะได้
นี่ตอนตอนที่เขาเสร็จแล้วใส่ จำได้ก็ล่ะ
ทางนี้ขาด
ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้แบตมันหมด
เอาเอาเฮ็ดเกินมา
ทำไมเราต้องมีช่องแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าพอเวลาเราทำสุกเสร็จเนาะอาหารที่เราทำสุกแล้วแสดงว่าฆ่าเชื้อแล้ว เราต้องผ่านไปที่มันเราจะไม่ถือออกไปอะนะเราจะผ่านห้องเราเรียกว่าห้อง pass box เอาไปว่างไว้เราคนทั้งพุ่นค่อยเปิดเอาสินะครับ เพื่อปลอดเชื้อ นี่คนนะครับ คนเราจะไม่ไปทางนี้นะ คนเราจะไปอีกทางหนึ่งโอเคครับเชิญเลยครับเลี้ยวขวา
ไปเอาเห็ดตาโล่ที่เราแพ็ค เพราะว่าจะเข้าสู่ห้องซีลนะคะ เป็นการ ป้องกันเชื้ออีกชนิดหนึ่งนะคะ เมื่อเรานึ่งฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องป้องกันทุกวิถีทาง
นี่เอาสมบัติเรายัง เสร็จแล้วเราจะมาแพ็คเราจะใช้เครื่องแพ็คแบบสุญญากาศนะครับ ทีนี้ตัวเครื่องแพ็คผมผมเชื่อว่า วิสาหกิจชุมชนเรามี ค่าการซีลต่างๆนี้ถ้าไม่มีเครื่องเดี๋ยว ประมาณนี้แหละนะครับ ตัวเครื่องจะทำการดูดอากาศ มันจะดูดอากาศที่อยู่ในถุงนะครับ ออกนะครับ
คนสปอร์เลย มันคนสปอร์เลย
ทีนี้มันก็จะซีล พอมันได้เวลามันก็จะเปิดออก
อันนี้ร้อยกรัมแม่นหรอค่ะ
ครับเอาเล็กร้อยกรัมครับ
อันนี้แตกน่าจะก้อนใหญ่ไหมนี่
เราดูดอาจจะดูดเยอะเกินไป
อันนี้สิบสองนั่นนี่ลดลงมาแล้ว
เพราะว่าอุณหภูมิอุณหภูมิของเห็ดมันยังร้อนอยู่ครับ
ก็ต้องกลับไปเริ่มต้น
อาจจะตรงนี้แหละที่เราต้องต้องดูว่าค่าตัวไหนมันจะพอดีใช่เช่นอาจจะแค่สิบวิหรืออาจจะแค่แปดวิ
อันนี้สูงไป
ดูดอาจจะดูดใช้เวลาดูดนานขึ้นเพราะว่าการเราจะต้องดูว่าดูดอากาศด้วยกี่วิมันถึงจะพอดีนะครับบางทีถ้าเราดูดนานไปก็อาจจะดูด
แลนออก
มันดูดเอาเห็ดออกไปด้วย
ดูดเอาวุ้น
ไปเริ่มต้นที่ขั้นตอนไหนใหม่คะ
ถ้ามันรั่วก็ก็ใช้วิธีการแพ็คใหม่ได้ครับก็โดยใช้การซีลใหม่ตัดถุงแล้วซีลใหม่
เปลี่ยนถุงใหม่
เปลี่ยนถุงใหม่
แล้วก็มา
มาซีลใหม่
ไม่ต้องไปเริ่ม
ไม่ไม่
ไม่ต้องเริ่มถึงใหม่ถ้ามันไม่ได้หกออกจากถุงแบบเรี่ยราดอย่างนี้นะถือว่าเราฆ่าเชื้อไว้แล้วนะครับแล้วก็ตัดถุงแล้วก็เทใส่ถุงใหม่อันนี้เป็นวิธีการสาธิตให้ดูนะครับ
เราจะเข้าสู่กระบวนการซีลนะคะซึ่งเครื่องซีลเขาก็ค่อนข้างจะใหญ่ได้
ลองลองหนึ่งครับ
อันนี้มันผ่านการต้มมาแล้ว มันผ่านการนึ่งมาแล้วรอบหนึ่งลวกมาแล้วรอบหนึ่งน้ำหนักจะหายไป
เมื่อกี้ก็ลองแล้วแต่มันไม่ลวกถุงแรก
เมื่อกี้เมื่อกี้เรายังไม่ลวกอันนี้เราลวกผ่านผ่านการลวกมาแล้วอาจจะอาจจะเป็น
ลวกรอบสองป่ะคะ
แมนค่ะ
คือคือผ่านการน็อก
น้ำหนักมันจะลดลง
น็อกน็อกบ่ให้มันน็อกบ่ให้มันมันขยายตัวนะครับบ่ให้มันมันบานออกมาถ้าไปน็อกมันก็จะบานเรื่อยๆบานยังบานไปเรื่อย
สปอร์ก็เป็นสีน้ำตาลค่ะตอนเขาเก่ง
สีขาวสีขาว
มีขาวคือเก่าป่ะคะ
ค่ะ
อันนี้คือพอเราดูดอากาศพอเราดูดอากาศตัวตัวน้ำความร้อนของเห็ดมันก็จะเดือด
ของเราใช้เครื่องซีลเล็ก
ส่งเรา
ปัญหาที่เจอก็อาจจะอาจจะไม่ติดหรืออะไรเงี้ยถ้าไม่ติดเราก็ต้องตัดซีลใหม่แต่ติดไม่ติดจริงๆแล้วเราจะไอ้ต้องเช็คดูเนาะว่ามันออกไหมหรือมีลมเข้าคืนไหมนะถ้ามีลมเข้าไปคืนแสดงว่ามันมันรั่วนะครับ
ลักษณะสมมติว่าเราดูดสุญญากาศออกไม่หมดครับครับสมมติว่าเราดูดสุญญากาศออกไม่หมดนี้มันมันเสียไหมครับเราซีลซีลแน่นแต่ว่า
นะครับต่อให้สุญญากาศเนี่ยแสงมันยังเข้าได้แสงมันยังผ่านได้นะครับจริงๆแล้วถุงเคยเห็นถุงที่เป็นอลูมิเนียมฟอยล์ไหมครับทึบถุงฟอยล์ทึบอันนั้นจะดีที่สุดนะครับอันนั้นน่ะถ้าเราซีลสุญญากาศเสร็จปุ๊บแล้วเราเก็บไว้เนี่ยเก็บได้นานกว่านะครับแต่ปัญหาของตัวนั้นก็คือว่ามันมองไม่เห็น
ผลิตภัณฑ์
มันอาจจะดูไม่สวยไม่น่าซื้อเพราะเราไม่เห็นนะครับแต่ถุงที่ดีที่สุดคือถุงนั้นนะถุงแบบนั้นจะดีที่สุด
ก็อาจจะดูถุงที่
ไม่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 แตก ยังอยู่แต่แต่ถุงมันแค่ซีลไม่ค่อยสวยเราจะซีลใหม่ใช่ครับจะแค่ตรงนี้แหละสำคัญ
ก็ซีลเสร็จก็เอามาสู่ห้องผ่าน ออกไปข้างนอกเพื่อจะไปรับตรงห้องที่เราปรุงเมื่อกี้นะคะ สี
เปลี่ยนสภาพเปลี่ยนสีนะครับห้านาที แล้วเราต้องวัดอะไรครับ
ค่า pH กับวัดอุณหภูมิ
นะครับที่ใจกลางมันประมาณเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบ
เก้าสิบองศา
สอบตกเลย
ลืมไปว่าเราเวลาเราลวกเราต้องเติมอะไรลงไปด้วยครับ
กด
กดกด
เติมเติมในเติมในเวลานี้ใช่ไหมพี่ ตอนที่เราลวกเราเติมกรดใช่ไหมครับ
ลวกลวกช่วงแรก
ช่วงแรก
ครับ เราเติมกรดเข้าไปกี่กรัมครับ
สี่สิบกรัม
กรัมต่อเนื้อต่อเนื้อเห็ดเท่าไหร่ครับ
หนึ่งกิโล
น้ำเท่าไหร่ครับ
สี่สี่ลิตร
ต้องต้องท่วนกันไข่ๆสักหน่อยนะ
แต่แต่ถ้า
ทำไมต้อง สี่สิบ กรัม จริง ๆ มันมีมันมีที่มาเนาะ เพราะว่าน้องน้องมิ่งเนี่ยเขาคำนวณไว้แล้วว่า สี่สิบ กรัมกรดมันต่ำกว่า สี่จุดหก นะครับเขาเขาเขาคำนวณวิจัยมาแล้ว
ใช้ความเข้มข้นของกรดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของน้ำต้มค่ะ เช่นเราเตรียมน้ำต้มสี่ลิตรก็ใส่ตัวกรดไปสี่สิบกรัม
อืมสี่ที่ที่มันต้อง สี่สิบ เพราะว่ามันมาจากน้ำเท่าไหร่ครับ สี่ ลิตร
สี่ลิตร
อ่ามันมาจากน้ำสี่ลิตร
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งต่อร้อย
ของน้ำที่เราใช้ใช้ลวก
ถ้าหนึ่งลิตรมันใช้แค่เท่าไหร่ครับ มีใครงงไหม ถ้าหนึ่งลิตรใช้กี่กรัมครับ สิบ กรัมถูกต้อง ดังนั้นเราใช้สี่ลิตรมันจึงเป็น
สี่สิบ
สี่สิบนะครับ
ลวกรอบสองหลังจากซีลแล้วนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อ อันนี้ต้องวัดอุณหภูมิด้วยไหมเอ่ย ไม่ต้อง
ตัวนี้ไม่ต้อง
มีแต่กำหนดเวลาสิบนาที แล้วก็กดถุงให้มันจมเนาะ
เขาเคยไปอยู่บ้านอะไรเขาเคยไปทำงาน
อุณหภูมิมันอยู่นิ่งตรงที่เราต้องการใช่ไหม
ว่าถึงว่าคือเวลาเขาออกมาจากความร้อนมันครับเห็ดนี่มันยังร้อนอยู่มันครับ ถ้าเราไม่ได้แช่น็อกน้ำเย็นทันที ความร้อนที่อยู่สะสมอยู่ในตัวเห็ดมันจะทำมันจะยังร้อนอยู่หนึ่งคือมันอาจจะเปื่อยนะครับคล้ายๆเข้าเข้ามันร้อนไปเรื่อยนะครับ มันซุกไปเรื่อยมันซุกมันซุกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยเขาต้องน็อกน้ำเย็น ข้อที่หนึ่งคือก็ให้มันซุกไปเพิ่มข้อที่สองคือเป็นการน็อกเชื้อ ใช่เชื้อเนี่ยมันถูก น็อกน้ำเย็นทันทีก็คือจากร้อนมาเย็นทันทีมันเป็นไงครับมันช็อก มันช็อกมันตาย
เติมน้ำแข็งให้จะได้เย็น
ค่ะ
อ๋อพี่คะเดี๋ยวพอเราต้มเสร็จแล้วเราเอามาน็อกน้ำแข็งแล้วเราก็ไปกินข้าวกัน ตอนบ่ายค่อยเอาออกก็ได้
ได้ครับดีครับ จริงๆแล้วเราน็อกน้ำแข็งอุณหภูมิ อุณหภูมิจริงๆแล้วเราต้องใช้เทอร์โมแต่เราจะเสีย เขาสิเสียถุงไปถุงหนึ่ง แต่เราก็ต้องก็ต้องก็ต้องเสียเลยครับเพราะว่าเราทำแล้วว่าเวลาเป็นตัวกำหนด แล้วน้ำแข็งกี่นาทีนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาที อ่า
อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ย ยี่สิบ นาทีมันมาจากอะไรมันมาจากการเอาเซ็นเซอร์ครับ ไปแทงถุงจนมันขาด
อ๋อเขาลอง
แล้วอุณหภูมิเนี่ยมันต้องต่ำกว่า ยี่สิบ องศา ใช่ครับ มันมีสองวิธีนะครับหนึ่งคือเอาเวลาตามที่กำหนดกับสองเอาอุณหภูมิที่อยู่ข้างในเห็ดแต่อุณหภูมิที่อยู่ในเห็ดเราต้องอะไรครับเราต้องแทงถุงให้มันขาดเขาจะเสียถุงไปถุงหนึ่ง ดังนั้นเขา ก่อนเขาสิได้อุณหภูมิกับเวลามากเนี่ยเขาต้องเสียถุงไปแล้ว
เสียเป็นถุง
เราเข้าเฮ็ดต่อไปเรื่อยเขาต้องใส่วิธีที่ไม่ต้องเสียถุง
คือบ้านนี้เขาเขาบ่ต้องแท่งถุงเขาเอาเวลาจับเอา
โอเคนะครับ แมนครับแต่แต่แต่ช่วงแรกคุณพี่ต้องเสียถุงก่อน
ครับต่อไป ครับ
โอเคนะครับ
เข้าใจ เข้าใจ แต่ว่าถ้าเฮ็ดตามนี้บ่ต้องเสียหรอก
พอเรานั่นเสร็จเราก็มาน็อกน้ำเย็นนะคะ
ลงเอ็นมันสามประมาณนี้
ก็ใช้
ประมาณ
ช้อนกดกดกดให้มัน
ทำไว้แต่
ลงข้างล่าง โอเค อันนี้คือจบกระบวนการละ
เราจะแช่ไว้แบบนี้แล้วเราก็กินข้าวก่อน นะครับน้ำมันแต่ตัวนี้หมอทอดมันอยู่ข้างในเราปิดฝาเลย เราเอาดึงอวกาศออก
ผมเดาผิด ผมเดาว่ามันน้ำปั้นนี่
ตั้งเวลา